สำหรับท่านที่เกิดปีหนูในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ตัวดาวเพียงใช้นั้นโดดเด่น แสดงว่าถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะได้เจอสาวสวยที่ถูกอกถูกใจ อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ แล้วรู้สึกว่ามีความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้เจอความเป็นอยู่หรูหราดูดี เรื่องของการเงินนั้น วางแผนล้วนแล้วแต่สำเร็จ แต่ท่านที่หวังเกี่ยวกับโชคลาภ การค้าการขายแบบเสี่ยงโชคนั้น โอกาสทองก็มาเหมือนกันครับ แต่มันไปเฮงอยู่กับเดือนนิดหนึ่ง คือความวุ่นวายไปเจอตัวเจียซิง ดาวเจียซิงนั้นเป็นดาวดีครับ ดาวแห่งความสบายใจ ดาวแห่งการลงทุน ดาวแห่งการพูดเอาอกเอาใจ ดาวแห่งเรื่องของการบุญ การกุศล อาหารการกินนั้นครบถ้วน ดังนั้นคนเกิดปีหนูในเดือนมีนานี้นะ ตัวดีมากกว่าตัวเสียแต่วุ่นหน่อย อดทนใจเย็น ความดีมันจะเกิดขึ้น ดียังไงหนึ่ง คุณมีโชคลาภไม่คาดฝันเกิดขึ้น สอง คุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากขึ้น เพิ่มขึ้นนะ สาม ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือเมตตาแนะนำแนวทางไปทางที่ดี ดังนั้นในเดือนนี้หนูมีโอกาสฝากเงินประจำเพิ่มขึ้น นั่นคือความโชคดีครับ เรามาดูคนเกิดปีวัวครับ คนเกิดปีวัวในเดือนมีนาคมนี้ เจอดาวเพียงอิง ความคิดคุณกำลังเจิดจรัส คิดไปถึงดาวพระอังคารนน <laughs> คิดไกลวางแผนดี แสดงว่าปีวัวเดือนมีนานี้ เป็นวัวสายมูครับ <laughs> มูเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในความเป็นอยู่ในภพข้างหน้าว่ามีจริง นั่นคือตัวผลดีนะครับ แต่มันไปกระทบตัวชิกสัว ชิกสัวสัวนั่นคือตัวนักเลงฮะ เราคิดวางแผนอย่างดี แต่ไอ้พวกเจอนักเลงอ่ะ ใจหดหู่เลย ดังนั้นคุณต้องมีสติ ความคิดปล่อยไปได้แต่การความคิดไปต่อต้านเขาอะอยู่ๆเห็นเขาเราหมั่นไส้ เราไปโพสต์ด่าเขามีเรื่องครับ ฉะนั้นคนเกิดปีวัวในเดือนมีนาหนึ่ง ชีวิตคู่มักจะมีปัญหาเพราะตัวชิกสัวนั้นไม่ใช่คู่แท้ที่จะมาคอยเล่นงานเรา ความรักคู่นั้นเขารักเราไม่จริงฉะนั้นคอยทำให้เราวุ่นวายอย่ายุ่งสองมีบททดสอบความคิดกับเจ้านะมีบททดสอบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ใจเย็นๆรอจังหวะรอโอกาสเมื่อปลอดโปร่งแล้วเดินหน้าไปแต่ท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ด้านวิชาการนั้นก้าวหน้าก้าวไกลและโดดเด่น นั่นคือวัวครับ ผมหันมาดูคนเกิดปีเสือในเดือน มีนาคมนี้นะครับเจอดาวตัวหนึ่งเสียกัวดาวอวดดีดาวอวดฉลาดดาวโชว์พลังดาวโชว์ความสามารถมีอะไรโชว์หมดอะไรขวางข้างหน้าแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่ฉันสามารถใช้คำพูดล้มได้ไอ้ดาวพวกนี้มากระตุ้นในตัวคุณ ความกล้าเกิดขึ้นผนวกกับดาวเกียบชัย พักพวกเพื่อนฝูงเข้ามาเนี่ยเฮ้ยสนับสนุนยุกันใหญ่เลยยุกันใหญ่ยุให้เราทำแต่เขามองดู เสือฉะนั้นมีสติให้มากเหตุการณ์ที่จะเกิดต้องคอยประคับประคองจังหวะชีวิตให้ดีเป็นพิเศษนะครับอดทนโดยเฉพาะเสียกลัวคือคำปากอย่าเพิ่งพูด คิด แล้วคิดอีกซับซ้อนก่อนที่จะออกปากลงไปนะครับ เพราะการพูดแต่ละครั้งเหมือนการทำลายเครดิตในตัวเองให้มันวุ่นวายลงไปผู้หญิงนะครับ มีโอกาสพัวพันกับคู่ของชาวบ้าน จำไว้นะฮะถ้าชาวบ้านหรือเพื่อนแฟนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตตัดออกไปจากชีวิตห้ามเก็บมายุ่งเป็นอันขาด นะแล้วพยายามทำตัวอย่าเป็นนักเลงนะอวดดีเพราะ การทำอะไรเกินความสามารถจะผิดพลาดทุกอย่าง คุณไม่ใช่ทำได้เสมอไปเดือนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ นั่นเสือครับ เรามาดูคนเกิดปีกระต่ายครับ ดาวดีมาแล้วเจียซิง ความเป็นมงคลเกิดขึ้นกับตัวเราเจียซิงคือกินของมงคล อาหารการกินในเดือนมีนาคมนี้สำหรับกระต่ายไม่ขาดปาก กินอาหารอร่อยอยู่บ้านภรรยาทำให้กินมีความสุขเย็นๆมีนั่งดื่มนั่งดริ้งไม่ลีโอก็สิงนิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาเพราะตัวเจียซิงนี้กินแล้วมีความสุขไปเจอปีเกียงเพื่อนฝูงมากมายในเดือนนี้มา เต็มไปหมดเลยเขาเรียกมีความสุขกับเพื่อนฝูงไป รวบรวมคำพยากรณ์กระต่าย ในเดือนมีนาคมนี้ จะเจอความขยัน คึกคักเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ กิจการการงานก้าวหน้าก้าวไกล การกินดีอยู่สบายขึ้น นะมันตรงตามดาวทีเดียว นั่นกระต่ายครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ